เป็นที่กล่าวขานกันมานานหลายทศวรรษแล้วว่าคำทำนายของบาบาวังก้ามักจะเป็นจริง และโลกก็ได้พบกับภัยพิบัติและเหตุการณ์สำคัญสำคัญมากมายที่เธอเคยทำนายไว้เมื่อหลายปีก่อน บาบาวังก้าซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อนอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ได้รับการยอมรับจากหลายๆคนบนโลกอย่างจริงจัง โดยหนึ่งในคำทำนายของเธอที่แม่นยำที่สุดและน่าประหลาดใจก็คือเหตุการณ์ช็อกโลก911โจมตีบนแผ่นดินสหรัฐ รายงานระบุว่าเธอยังได้ทำนายเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปี 2025 ที่จะมาถึงด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจจะเปลี่ยนชีวิตของผู้คนนับล้านบนโลก คำทำนายของบาบาวังก้าอ้างถึงความขัดแย้งภายในยุโรปซึ่งอาจจะนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมืองครั้งใหญ่และความไม่แน่นอนในภูมิภาค ซึ่งผลกระทบร้ายแรงในลักษณะธรรมชาติ บาบาวังก้าผู้ล่วงลับยังทำนายไว้อีกว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 อาจเริ่มต้นขึ้นเมื่อซีเรียล่มสลาย คาดว่าจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ระหว่างตะวันตกและตะวันออกในฤดูใบไม้ผลิ ความขัดแย้งจะปะทุขึ้นในตะวันออกนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 สงครามในตะวันออกจะทำลายล้างโลกตะวันตก เมื่อสถานการณ์ในซีเรียพัฒนาไปความกลัวก็เริ่มเพิ่มขึ้นว่าวิสัยทัศน์ของเธออาจจะกลายเป็นจริง บาบาวังก้าซึ่งเสียชีวิตในปี 2539 มีชื่อเสียงจากคำทำนายของเธอ นั่นรวมถึงเหตุการณ์โจมตี911 และภัยพิบัติเรือดำน้ำเคิร์ส คำเตือนของเธอเกี่ยวกับซีเรียได้ดึงดูดความสนใจอีกครั้ง ซีเรียจะล่มสลายที่เท้าของผู้ชนะ แต่ผู้ชนะจะไม่เหมือนเดิม และเนื่องจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางค่อนข้างตึงเครียด คำทำนายนี้จึงอาจจะกลายเป็นจริงได้หากสถานการณ์เลวร้ายลง แม้ว่าบาบาวังกาจะสูญเสียการมองเห็นตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แต่เธอก็ได้ทำนายเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่ของโลกได้อย่างถูกต้อง และตอนนี้เหตุการณ์อื่นก็เกิดขึ้น ซึ่งเลวร้ายพอๆกันสำหรับพลเมืองทุกคนบนโลก หากสงครามโลกครั้งที่ 3 เกิดขึ้นจริง จะต้องสูญเสียชีวิตนับไม่ถ้วน การสูญพันธุ์ของผู้คนและเศรษฐกิจโลกจะต้องประสบชะตากรรมเลวร้าย โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศต่างๆจะเป็นอย่างไร สงครามโลกครั้งที่ 3 จะมาจากตะวันออกในตอนแรก มันจะเป็นสงครามเล็กๆ แต่หลังจากนั้นจะยึดครองโลกทั้งใบ จากนั้นจึงจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ทวีปอเมริกาจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้เป็นเวลานาน ผู้คนจะเดินโดยไม่มีเสื้อผ้าและรองเท้า ใช้ชีวิตโดยปราศจากอาหาร น้ำมัน แสงสว่าง น้ำจะมีค่ามากกว่าทองคำ พืชและสัตว์ต่างๆจะหายไปทุกศาสนาทั้งหมดจะสูญเสียอำนาจ จากนั้นโรคร้ายที่ไม่รู้จักก็จะเริ่มแพร่ระบาด ผู้คนจะล้มตายบนถนน แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยป่วยมาก่อนก็ตาม จะมีเพียงไม่กี่คนเหลือบนโลก เดลิสตาร์ UK ระบุว่ากลุ่มกบฏซีเรียที่กำลังยึดครองพื้นที่สำคัญหลายแห่งของประเทศอย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับคำทำนายของบาบาวังกา กลุ่มกบฏที่เปิดฉากโจมตีอาณาจักรซีเรียแบบเบ็ดเสร็จ รวมถึงสถาปนาตำแหน่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศและควบคุมสนามบิน นอกจากนี้คำทำนายที่น่าอัศจรรย์อีกประการหนึ่งสำหรับปี 2025 ก็คือ ในที่สุดอาจจะมีการรักษาโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งของโลก ความก้าวหน้าทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพอาจเพิ่มอายุขัยได้หลายเท่า หากคำทำนายของบาบาวังก้าเป็นความจริง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ